สวัสดีค่ะ ช่วงข้อมูลสุขภาพมาแล้ว 5 ทริคกินของหวานยังไงให้ไม่อ้วนสำหรับสายหวานตัวจริง สายหวานมาทางนี้จะให้ตัดเค้กตัดชานมหรือเลิกขนมไปเลยก็เหมือนตัดใจจากความสุข ไม่ต้องกังวลไป เพราะวันนี้เรามี 5 ทริคง่ายๆที่ทำให้สาวๆยังกินของหวานได้แบบสบายใจ ไม่ต้องอดไม่ต้องทรมานตัวเอง แต่ยังคุมน้ำหนักอยู่หมัดตามนี้เลยค่ะ 1. เลือกเวลากินให้เป็น ของหวานกินได้แต่ขอให้กินในช่วงที่ร่างกายเผาผลาญได้ดีเช่นช่วงก่อนบ่าย 15 นาฬิกา เพราะหลังจากนั้นร่างกายจะเริ่มเผาผลาญช้าลงกินแล้วพลังงานส่วนเกินจะกลายเป็นไขมันสะสมง่ายขึ้นแนะนำให้จัดขนมเป็นมื้อว่างระหว่างเช้ากลางวัน เช่นขนมปังโฮลวีตกับน้ำผึ้งหรือเค้กผลไม้เบาๆแทนการกินตอนดึกที่ถือว่าเสี่ยงมาก 2. กินของหวานหลังมื้อหลักไม่ใช่ตอนท้องว่าง ท้องว่างขนมหวานจะทำให้น้ำตาลจะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดแบบรวดเร็วทำให้น้ำตาลพุ่งพรวดร่างกายจึงรีบเก็บไว้เป็นไขมันทันที ลองเปลี่ยนมากินขนมหลังอาหารหลักเล็กน้อยเช่นหลังมื้อกลางวันจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมน้ำตาลช้าลงและรู้สึกอิ่มเร็วไม่หลุดกินจุกจิกซ้ำอีกด้วย 3. เลือกกินของหวานอย่างชาญฉลาด ไม่จำเป็นต้องกินแต่ของคลีนเสมอแต่อย่างน้อยก็เลือกแบบที่ดีกว่า เช่น แทนไอศกรีมด้วยโยเกิร์ตแช่แข็ง แทนเค้กครีมด้วยเค้กผลไม้หรือเค้กแครอท แทนน้ำตาลด้วยหญ้าหวานหรือน้ำผึ้งในปริมาณพอเหมาะ อีกทริคคือเลือกขนมที่ทำเองได้จะดีที่สุดเพราะควบคุมปริมาณน้ำตาลและวัตถุดิบได้ง่ายกว่า 4. แบ่งกิน ไม่เบิ้ลไม่ซ้ำแค่เค้กชิ้นเดียวบางทีก็เกินพอแล้วสาวๆบางคนเผลอกินไป3ชิ้นเพราะความอร่อยหยุดค่ะลองใช้วิธีแบ่งขนมออกเป็นส่วนเล็กๆก่อน เช่นซื้อมากินกับเพื่อนหรือเก็บใส่กล่องไว้กินวันต่อไปเคล็ดลับ คือใช้จานเล็กหรือช้อนเล็กช่วยชะลอการกินทำให้เรารู้สึกอิ่มไวและหยุดได้ง่ายขึ้นอีกด้วย 5. เบิร์นออกให้ไหวอย่าปล่อยให้สะสม อยากกินก็ต้องขยับหลังจากกินของหวานเข้าไปลองลุกเดิน 10-15 นาทีหรือขยับตัวเล็กน้อย เช่นล้างจานทำงานบ้านอย่าพุ่งตัวไปนั่งหน้าจอทีวีหรือจมกับการดูมือถือ เพราะร่างกายจะยิ่งเก็บพลังงานไว้เป็นไขมันลองปรับกิจวัตรประจำวันให้เคลื่อนไหวมากขึ้น เช่นเดินขึ้นบันไดหรือออกกำลังเบาๆก็ช่วยเบิร์นได้มากกว่าที่คิด ของหวานไม่ใช่ศัตรูแต่สาวๆต้องฉลาดกินและรู้จักสร้างสมดุลให้เป็นไม่ต้องตัดขาดแบบทรมานตัวเอง แค่เลือกเวลากินให้ดีแบ่งให้พอดีและขยับตัวหลังมื้อหวานบ้างเท่านี้ก็เอาอยู่ หุ่นยังแป้หน้ายังสวยแล้วหัวใจก็ยังมีความสุขทุกครั้งที่ได้กินของหวานด้วยนะคะ มีใครติดของหวานกันบ้างคะลองนำวิธีที่เราแนะนำไปปรับใช้กันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ